กลับมาดูที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันต่อเพราะเขาบอกว่าคือโจรเดี๋ยวนี้มันไปขโมยตามโรงงานร้างหรือโรงงานที่เขาปิดกิจการไปแล้วขโมยพวกสายฟงสายไฟข่าวนี้เราเล่ากันเจอเยอะแต่ปรากฏว่ามีโรงงานที่เขาปิดกิจการไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีโจรมันเข้าไปขโมยหม้อแปลงไฟฟ้าอันใหญ่ๆนะราคาครึ่งล้าน
โอ้
เจ้าของรู้เข้าคิดว่าเดี๋ยวมันต้องย้อนกลับมาอีกก็เลยมาดักซุ่มรอปรากฏมันย้อนกลับมาจริงๆผ่านไปไม่กี่วันจะเข้ามาขโมยของต่อคราวนี้ เจ้าของสาดกระสุนเข้าให้แจกให้กินไปเต็มๆโจรตายหนึ่งถูกจับหนึ่งแล้วก็หลบหนีไปได้หนึ่งเขาบอกนี่เป็นเหตุการณ์โจรดวงกุดนะฮะคุณผู้ชมครับที่บุกเข้าไปในโรงงานร้างแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี นี่ฮะแล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็รีบลงพื้นที่ไปเนี่ยนะครับไปเจอร่างนี่สามรายหนึ่งคือคนตายถูกเจ้าของโรงงานแจกกระสุนให้กิน
ค่ะ อืม
คนที่สอง รอดแต่ถูกจับกุมตัวได้คนที่สามยังไม่ถึงคาด ชื่อที่อยู่อยู่ทางขวามือคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเอาจริงๆคือมีการสอบปากคำสอบปากคำคนก่อเหตุก็คือ เจ้าของโรงงานเอาไว้ได้เขาเล่าให้ฟังแบบนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยนะคนร้ายเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ย่ามใจแล้วย่องเข้ามาขโมยของในโรงงาน
ใช่ค่ะ ลูกชายเจ้าของโรงงานมาดักซุ่มรออยู่แล้ว ลูกชายเจ้าของคนงานคนที่ลั่นกระสุนเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันมาขโมยไอ้เครื่องปั่นไฟราคาต้องห้าแสนซึ่งแม้โรงงานเราจะปิดเนี่ยเราก็มาซุ่มเห็นไหมมันมากันเป็นแก๊งเลย
อืม
ลูกของเจ้าของโรงงานกับตัวของลูกน้องเข้ามาเห็นในทัศน์ที่เป็นโจรรวมไปถึงคนอื่น ก็เลยนะคะ ตัดสินใจกำลังจะตัดสินใจเนี่ยเพื่อที่จะ ป้องกันตัว เพราะไอ้เจ้าคนตายอ่ะมันชักปืนขึ้นมาจ่อเข้าไปที่ตัวของลูกเจ้าของโรงงานก่อน หลังจากนั้นค่ะ ตัวของคุณชินกฤษซึ่งเป็นลูกเจ้าของโรงงานก็เลยยิงใส่ในทัศน์ที่เป็นโจรและก็ตาย ลูกน้องของคุณชินกฤษก็วิ่งไปจับตัวในทัศน์ที่เป็นโจรอีกคนนึงที่สามารถจับกุมตัวได้ และคนที่ตายค่ะ ก็วิ่งหนีออกไปแล้วไปตายข้างนอกอืม
อืมอ่าคุณผู้ชมครับโจรดวงกุดลักของโรงงานเก่าเจอเจ้าของยิงสวนดิ้นคาที่เลยแล้วรถคันนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมมันเป็นหลักฐานชั้นดีเลยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับตามแผนผังอันนี้คือมีการเข้ามาเนี่ยนะฮะขโมยของไปแล้วรอบหนึ่งก็คือหม้อแปลงไฟฟ้ามูลค่าเนี่ยห้าแสนกว่านะครึ่งล้านปรากฏพอเจ้าของเขาไปเจอแล้วก็ดักซุ่มเอาไว้พาลูกน้องมารอด้วยก็เจอกันเต็มๆซึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะรถที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยมีทั้งรถเก๋งรถกระบะคอกสีขาวถอดล้อหลังออกฝั่งซ้ายแล้วก็นี่ฮะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยขอดูภาพตรงรถคันนี้หน่อยเพราะด้านหลังเนี่ยเขามีการถอดบงถอดเบาะออกนะแล้วก็เอาผ้าปิดไว้พอเขาเปิดดูปั๊บเนี่ยรู้ไหมข้างในเป็นอะไรเก๋เครื่องมืองัดแงะเครื่องมือหนักสำหรับตัดแล้วก็ลอกสายไฟทั้งนั้นเลย
อืม อืม โอ้โห มาแล้วหลายครั้งด้วยอืม
นี่ อ๋อ
ถ้าไม่ต่อสู้หรือไม่หวังจะทำร้ายเจ้าของร้าน เจ้าของโรงงานนะ เขาก็คงไม่แบบต้องทำถึงขนาดนี้หรอกอืม
อืม อ้าวคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ก็ขึ้นสวรรค์ไปคนหนึ่ง